สวัสดีค่ะแม่แนนสะใภ้สโลวาเกียนะคะ วันนี้แม่แนนชวนมาทำพิซซ่าหน้าลาบกับพิซซ่าหน้าแฮมเบคอนนะคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ มาเตรียมส่วนผสมของแป้งพิซซ่านะคะ มียีสต์นะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ น้ำอุ่นนะคะ แป้งพิซซ่าค่ะ มาหมักยีสต์กันนะคะ เอายีสต์ลงมาใส่ในน้ำอุ่นเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยนะคะ ยีสต์จะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วพักให้ยีสต์ทำงานนะคะ ตอนนี้ยีสต์ทำงานแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ น้ำตาลทรายส่วนที่เหลือค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำเหลือน้อยที่สุดค่ะ พอแป้งกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้มือนวดต่ออีกห้านาทีค่ะ พอเรานวดไปสักพักนะคะ เราจะสังเกตได้นะคะ เวลาส่วนผสมเข้ากันดี ตัวแป้งกับตัวชามนะคะ มันก็จะไม่ติดกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้แป้งนวลโรยหน้าเลยค่ะ แล้วคลุมด้วยพลาสติกนะคะ รอแป้งทำงานขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ไปเตรียมส่วนผสมของซอสพิซซ่าเลยค่ะ ซอสพิซซ่าอิตาเลียนนะคะ แม่แนนก็จะใส่กระเทียมนะคะ สับให้ละเอียดค่ะ ซอสมะเขือเข้มข้นค่ะ แม่แนนใช้สองร้อยกรัมนะคะ จากนั้นนำกระเทียมมาใส่เลยค่ะ กระเทียมที่แม่แนนใช้ในวันนี้นะคะ สองหัวใหญ่ๆค่ะ แล้วใส่เกลือลงไปนะคะ น้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ออริกาโน่ค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้กระแป้งก็ทำงานขึ้นมาเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เทแป้งออกมานะคะ แล้วแม่แนนก็จะแบ่งเป็นหกลูกนะวันนี้ จากนั้นแม่แนนก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แม่แนนจะพักทิ้งไว้อีกยี่สิบนาทีนะคะ รอให้แป้งขึ้นฟูอีกนิดค่ะ แล้วค่อยมาทำนะคะ กลมๆแบบนี้นะคะ โรยแป้งนวลค่ะ คลุมผ้าเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ แม่แนนก็จะมาเตรียมทำลาบเลยค่ะ มีน้ำตาลทรายนะคะ ข้าวคั่วค่ะ น้ำปลานะคะ พริกป่นค่ะ หมูสับนะคะ หอมซอยค่ะ มะนาวนะคะ ต้นหอมผักชีซอยค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ ใส่หมูลงไปรวนเลยค่ะ พอหมูสุกประมาณนี้นะคะ แม่แนนก็ใส่หัวหอมเลยค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ข้าวคั่วนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูนะคะว่าชอบรสแบบไหนนะ เอาให้ถูกปากเราจ้า เสร็จแล้วก็มาเตรียมของแต่งหน้าพิซซ่าเลยนะคะ แม่แนนก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้แป้งพิซซ่าก็ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ แม่แนนก็จะเอาพิซซ่าลงมานะคะ แล้วก็กดกดตรงกลางแบบนี้นะคะ ระหว่างที่เราทำแป้งพิซซ่านะคะ เปิดไฟบนล่างไว้ด้วยนะคะ อุณหภูมิ สองร้อย องศาค่ะ จากนั้นก็ยกขึ้นมาค่ะ แล้วหมุนกวงๆไปรอบๆนะคะ แป้งพิซซ่าก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็บางขึ้นค่ะ ระหว่างทำไปแม่แนนก็สะบัดสะบัดแป้งออกด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ความหนาความบางนี่แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าชอบบางชอบหนานะ ส่วนบ้านแม่แนนจะชอบกินแป้งบางกันนะคะ ถาดแรกนะคะ แม่แนนก็จะทำเป็นฮาล์ฟพิซซ่าเลยนะคะ เป็นหน้าลาบนะคะ แล้วก็เป็นหน้าแฮมเบคอนค่ะ ครึ่งหน้าแม่แนนก็จะโรยชีสไปครึ่งนึงนะคะ อีกครึ่งนึงแม่แนนจะทาด้วยซอสพิซซ่านะคะ พอเสร็จแม่แนนก็จะโรยชีสค่ะ แล้วแม่แนนก็ใส่ลาบลงไปเลยนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราชอบเยอะไม่เยอะนะคะ ส่วนแม่แนนจะจัดแบบเต็มๆเลยค่ะ ส่วนอีกครึ่งหน้านะคะ แม่แนนก็จะวางด้วยแฮมกับเบคอนนะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเราเลยค่ะ แล้วก็โรยชีสที่หน้าเลยค่ะ แม่แนนก็จะเตรียมมาเข้าเตาอบเลยนะคะ ตั้งเวลาที่ สิบแปด นาทีนะคะ ตอนนี้พิซซ่าของแม่แนนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แนนจะมาตัดเลยค่ะ พิซซ่าน่ากินมากๆเลยค่ะ หน้าเต็มๆเลยค่ะ กลิ่นเนี่ยหอมทั่วบ้านเลยนะคะ พร้อมไปเสิร์ฟให้สามีและเด็กๆแล้วค่ะ ลองกินแล้วนะคะ พิซซ่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สามีก็ชิมแล้วนะคะ สามีก็บอกว่าอร่อยค่ะ ควรมีไว้ในเมนูนะคะ วันนี้แม่แนนต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเพจของแม่แนนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ